สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาจำลองการนำเสนอการสอบเค้าโครงวิทยานิพนธ์ในหัวข้อเรื่อง การพัฒนาทางวิทยาศาสตร์เรื่องการแบ่งเซลล์และความพึงพอใจของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ด้วยการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางสเต็มศึกษา ด้วยวัฏจักรการเรียนรู้ หก ขั้น ผู้วิจัยได้แก่ฉัตรมงคลศรีประสงค์ และคณะนำเสนอโดยนางสาวกรรณิกา พิมพิลาค่ะ ที่มาและความสำคัญ กระบวนการจัดการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์มีบทบาทที่สำคัญเป็นอย่างมาก ในการปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน เป็นกระบวนการที่ผู้เรียนต้องจัดกระทำลงมือปฏิบัติ ไม่ใช่เพียงเป็นผู้รับสาร ผู้สอนจึงจำเป็นต้องจัดการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ และเพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้วิทยาศาสตร์ เช่น ความเข้าใจในมโนทัศน์วิทยาศาสตร์ที่ถูกต้อง จากงานวิจัยที่ผ่านมาพบว่านักเรียนยังคงมีมโนทัศน์ทางวิทยาศาสตร์ที่คลาดเคลื่อนในในหลาย ๆ เรื่อง รวมถึงเรื่องการแบ่งเซลล์ ที่ประกอบด้วยหัวข้อย่อยต่าง ๆ เช่น ยีน ดี เอ็น เอ โครโมโซม ที่เป็นแนวคิดพื้นฐานที่สำคัญในการนำไปใช้ศึกษาต่อยอดในหัวข้ออื่น ๆ เช่น พันธุศาสตร์การสืบพันธุ์ ซึ่งเป็นมโนทัศน์ที่เกิดการเรียนรู้ได้ยาก หากมีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ไม่เหมาะสม จะทำให้ผู้เรียนมีความเข้าใจในมโนทัศน์ทางวิทยาศาสตร์ที่ไม่ถูกต้อง รูปแบบที่นำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้เพื่อปรับปรุงมโนทัศน์ที่คลาดเคลื่อนมีหลากหลาย เช่น การจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ การเรียนรู้โดยใช้แบบจำลองเป็นฐาน แต่ยังพบว่านักเรียนยังมีความเข้าใจเกี่ยวกับมโนทัศน์ทางวิทยาศาสตร์ที่คลาดเคลื่อน ผู้วิจัยจึงได้นำการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางสเต็มศึกษา ที่กำลังเป็นที่สนใจในปัจจุบันร่วมกับวัฏจักรการเรียนรู้ หก ขั้น มาเพื่อใช้พัฒนามโนทัศน์ทางวิทยาศาสตร์ของผู้เรียนในเรื่องการแบ่งเซลล์ มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สามารถพัฒนามโนทัศน์ทางวิทยาศาสตร์ และความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ได้ วัตถุประสงค์การวิจัย หนึ่ง เพื่อเปรียบเทียบมโนทัศน์ทางวิทยาศาสตร์ก่อนและหลังการจัดการเรียนรู้เรื่องการแบ่งเซลล์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรี ตราด สอง เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนหลังเรียน ด้วยการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางสเต็มศึกษา ด้วยวัฏจักรการเรียนรู้ หก ขั้น วิธีการดำเนินการวิจัย รูปแบบการวิจัย กลุ่มตัวอย่าง เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย ขั้นตอนการดำเนินการวิจัย และการเก็บรวบรวมข้อมูล รูปแบบการวิจัย งานวิจัยนี้เป็นงานวิจัยแบบผสมผสาน การนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพ ข้อมูลเชิงปริมาณ ในรูปแบบของแบบแผนแบบขั้นตอนเชิงอธิบาย โดยการเก็บข้อมูลเชิงปริมาณมาวิเคราะห์ จากนั้นติดติดตามต่อด้วยการเก็บข้อมูลเชิงคุณภาพมาวิเคราะห์เพื่ออธิบายและสรุปผล โดยกลุ่มเป้าหมายเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรี ที่กำลังเรียนอยู่ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รูปแบบการเรียนเป็นแบบออนไซต์จำนวน ยี่สิบเก้า คน โดยการเลือกกลุ่มเป้าหมายแบบเจาะจงค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย หนึ่ง แบบวัดมโนทัศน์เรื่องการแบ่งเซลล์ ที่ประกอบไปด้วย ห้า มโนทัศน์หลักได้แก่ หนึ่ง ชนิดและความสำคัญของการแบ่งเซลล์ สอง โฮโมโลกัส เซลล์ดิพลอยด์ เซลล์แฮปลอยด์ สาม วัฏจักรเซลล์ สี่ การเปลี่ยนแปลงนิวเคลียสในการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส ห้า การเปลี่ยนแปลงนิวเคลียสในการแบ่งเซลล์แบบไมไมโอซิสค่ะ สอง แผนการจัดการเรียนรู้เรื่องการแบ่งเซลล์ โดยการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางสเต็มศึกษาด้วยวัฏจักรการเรียนรู้ หก ขั้น ที่สอดคล้องกับตัวชี้วัดหลักสูตรแกนกลางพื้นฐาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน สาม แผน รวมทั้งสิ้น แปด คาบ คาบละ ห้าสิบ นาที สาม แบบสัมภาษณ์และแบบสอบถามความพึงพอใจของนักเรียน ขั้นตอนการดำเนินการวิจัยและการเก็บรวบรวมข้อมูล หนึ่ง ทดสอบก่อนเรียนด้วยแบบวัดมโนทัศน์เรื่องการแบ่งเซลล์ สอง ดำเนินการตามแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องการแบ่งเซลล์โดยบูรณาการตามแนวทางสเต็มศึกษา ด้วยวัฏจักร หก ขั้น สาม ทดสอบหลังเรียนด้วยแบบวัดมโนทัศน์เรื่องการแบ่งเซลล์ฉบับเดียวกันกับแบบทดสอบก่อนเรียน สี่ ทำแบบสอบถามความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้ค่ะ ผลการวิจัย ผู้วิจัยได้ทำได้สรุปผลการวิจัยออกเป็นสองตอน ดังนี้ค่ะ ตอนที่หนึ่ง ผลการศึกษามโนทัศน์ทางวิทยาศาสตร์เรื่องการแบ่งเซลล์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ก่อนและหลังได้รับการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางสเต็มศึกษา ด้วยวัฏจักรการเรียนรู้ หก ขั้น ตารางที่หนึ่ง ความถี่และร้อยละคำตอบของนักเรียนที่ถูกจัดกลุ่มมโนทัศน์ทางวิทยาศาสตร์เรื่องการแบ่งเซลล์ทั้งก่อนและหลังเรียน โดยพบว่า หนึ่ง ชนิดและความสำคัญของการแบ่งเซลล์ นักเรียนก่อนเรียนนะคะ นักเรียนร้อยละ ห้าสิบแปดจุดหกสอง นะคะ มีมโนทัศน์ทางวิทยาศาสตร์บางส่วนถูกต้องและคลาดเคลื่อนบางส่วนค่ะ หลังการจัดการเรียนรู้พบว่านักเรียนร้อยละ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด มีมโนทัศน์ทางวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้อง สอง โฮโมโลกัสโครโมโซม เซลล์ดิพลอยด์ เซลล์แฮปลอยด์ ก่อนเรียนพบว่านักเรียนร้อยละ สี่สิบแปดจุดสองแปด นะคะ มีมโนทัศน์ที่คลาดเคลื่อนค่ะ หลังการจัดการเรียนรู้พบว่านักเรียนร้อยละ ห้าสิบห้า จุดหนึ่งเจ็ด มีมโนทัศน์ทางวิทยาศาสตร์แบบไม่สมบูรณ์ สาม วัฏจักรของเซลล์ ก่อนเรียนพบว่านักเรียนร้อยละ สี่สิบแปดจุดแปดสาม มีมโนทัศน์ทางวิทยาศาสตร์บางส่วนถูกต้อง และคลาดเคลื่อนบางส่วนค่ะ หลังจากการจัดการเรียนรู้แล้วพบว่านักเรียนร้อยละ หกสิบสองจุดศูนย์เจ็ด มีมโนทัศน์ทางวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องค่ะ สี่ การเปลี่ยนแปลงนิวเคลียสในการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะ ก่อนเรียนพบว่านักเรียนร้อยละ หกสิบห้าจุดห้าสอง นะคะ มีมโนทัศน์ทางวิทยาศาสตร์บางส่วนถูกต้องและคลาดเคลื่อนบางส่วนค่ะ หลังการจัดการเรียนรู้นะคะ พบว่านักเรียนร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง มีมโนทัศน์ทางวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องค่ะ ห้า การเปลี่ยนแปลงนิวเคลียสในการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะคะ ก่อนเรียนพบว่านักเรียนร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดเก้าสาม นะคะ มีมโนทัศน์ที่คลาดเคลื่อนค่ะ หลังการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางสเต็มศึกษาด้วยวัฏจักรการเรียนรู้ หก ขั้น พบว่านักเรียนนะคะร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดสามแปด มีมโนทัศน์ทางวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องค่ะ ตอนที่ สอง ผลการศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ที่มีต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทางสเต็มศึกษา ด้วยวัฏจักรการเรียนรู้ หก ขั้น ตารางที่ สอง ค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของระดับความพึงพอใจของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ต่อการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางสเต็มศึกษา ด้วยวัฏจักรการเรียนรู้ หก ขั้นนะคะ โดยหัวข้อประเมินนะคะ มีทั้งหมด สิบห้า หัวข้อ โดยค่าเฉลี่ยนะคะอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ สี่จุดสี่ศูนย์ ค่ะ ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ โดยรวมแล้วความพึงพอใจของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ต่อการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางสเต็มศึกษา ด้วยวัฏจักรการเรียนรู้ หก ขั้นอยู่ในระดับที่มากค่ะ สรุปผลการวิจัยนะคะ หนึ่ง มโนทัศน์ทางวิทยาศาสตร์เรื่องการแบ่งเซลล์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ หลังการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางสเต็มศึกษา ด้วยวัฏจักรการเรียนรู้ หก ขั้น มีมโนทัศน์ทางวิทยาศาสตร์ถูกต้องเพิ่มขึ้นในทุกมโนทัศน์หลักค่ะ สอง ความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ด้วยการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางสเต็มศึกษาด้วยวัฏจักรการเรียนรู้ หก ขั้น ผลการวิจัยพบว่านักเรียนมีความพึงพอใจในภาพรวมอยู่ในระดับที่มากค่ะสำหรับผู้นำเสนอขอขอบพระคุณผู้วิจัยได้แก่ฉัตรมงคลศรีประสงค์และคณะที่ได้ทำงานวิจัยที่มีประโยชน์และให้ความรู้กับผู้ที่สนใจ รวมถึงผู้นำเสนอในครั้งนี้ ขอบพระคุณค่ะ